ค่ะวันนี้ค่ะทางทางกรมด้วยความห่วงใยนะคะแล้วก็ ในฐานะตรงนี้เราก็มีหน้าที่ในการที่จะคุ้มครองแล้วก็คุ้มครองสิทธิของแรงงานนะคะ
ครับ
ในประเด็นนี้เราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ
ไปที่สถานที่เกิดเหตุนะคะซึ่งไปสถานที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
เราไม่สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดอื่นๆได้เนื่องจากว่าไม่ได้พบผู้บริหารเนื่องจากทางทางสิ่งที่เราพบทางหัวหน้างานที่เกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยเขาแจ้งว่า ทางผู้บริหารรวมถึง หัวหน้างานที่ปรากฏในแชทนะคะก็ไปร่วมงานศพของของศพแม่ของลูกจ้างที่บุรีรัมย์นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อ อาครับ
ในเบื้องต้นเขาเขาพูดว่ายังยังใช้สิทธิ์ลาและยังไม่ได้มีการเลิกจ้างนะคะ
ครับ
ค่ะประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็ เราก็ต้องมีการเชิญพบซึ่งเราจะมีการเชิญนายจ้างมาพบเพื่อสอบข้อเท็จจริงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะช่วงเวลาเช้าๆอะค่ะ
ครับ ครับ ซึ่งทาง ทางทีม ขออภัยครับ ทางเจ้าหน้าที่ของ เอ่อ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ก็ยังไม่ได้เจอทางหัวหน้างานโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ ท่านรองครับ
ใช่ค่ะยังไม่ได้เจอคนที่จะให้ข้อมูลซึ่งเป็น
อ๋อ อา
ต้นเหตุของของสถานการณ์ครั้งนี้ในแชทค่ะ
ครับ ดูจากข่าวแล้ว ถ้าลองมอง เอ่อ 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 การกระทำครั้งนี้ของหัวหน้างานเป็นอย่างไรบ้างอะครับ
คืออย่างนี้ค่ะในส่วนของการลาอันเนี้ยมันจะเข้าข่ายถ้าเรามาดูตามข้อกฎหมายเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
อาลาเพื่อธุรกิจอันจำเป็นตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานสองห้าสี่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย การที่จะลาไปอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราเราเรามีการกำหนดว่าสามารถลาได้ปีละไม่น้อยกว่าสามวันทำงาน
ครับ
และนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลานั้นๆนะ
ครับๆ
คะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคำว่าลาเพื่อธุรกิจอันจำเป็นซึ่งตรงนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างกรณี
ครับ
ที่ต้องทำด้วยตนเองเราไม่ได้มีคำจำกัดความของคำว่าลากิจธุระอันจำเป็นแต่เรากำหนดว่าอ่ะคุณเช่นสมมติยกตัวอย่างสามัญชนทั่วไปคือทำบัตรประจำตัวประชาชนก็ต้องไปด้วยตัวเองถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ทำใบอนุญาตขับรถ หรือจะลาอุปสมบทหรือปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆอันนี้เป็นการลาที่ต้องไปด้วยตนเอง
ครับ
ในขณะอัน กิจธุระอันจำเป็นของครอบครัวเช่นจัดการงานศพจัดการงานสมรสบุตรจัดงานอุปสมบทหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปด้วยตนเองเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยบอกว่า
ครับ
ปีละไม่น้อยกว่าสามวันทำงานและให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างตลอดระยะเวลานั้นแต่ปีนึงต้องไม่เกินสามวันทำงานนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะทางกรม เราก็เราก็คงต้องไปสอบข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่ปรากฏในแชทหัวหน้างานเนี่ยมีอำนาจในการสั่งสั่งให้ลูกจ้างมาเขียนใบลาหรือไม่เพราะสิทธิการที่จะลาออกหรือไม่นี่มันขึ้นอยู่กับลูกจ้างไม่ได้ว่าอ่าเขาไม่ได้มีการกระทำความผิดเขาไม่ได้มีการอะไรก็ตามตรงนี้เราจะต้องไปสอบข้อเท็จจริงให้ได้ให้ได้ครบถ้วนทั้งสองฝ่ายค่ะ
อา ครับ
ซึ่งณขณะนี้ค่ะอ่าทางกรมก็เรามีหน่วยปฏิบัติอยู่ที่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็วันนี้ก็มีการส่งผู้แทนในฐานะกระทรวงแรงงานนะคะก็ไป
ครับ
ไปที่คนไปร่วมงานศพด้วยแล้วเราถ้ามีโอกาสค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นโพสต์เฟซบุ๊กของทางน้องที่เป็นลูกจ้างเนี่ยเราจะเห็นว่าอ่าช่วงนี้เขาคงไม่สะดวกแต่ยังไงก็ตามตอนที่เราไปร่วมงานซึ่งเราก็อาจจะเจอผู้บริหารที่ไปตรงนี้ได้ถ้ามีข้อมูลความคืบหน้ายังไงอ่ะเดี๋ยวยังไงทางกรมเราก็จะมีการติดตามดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่กรณีการเชิญนายจ้างมาพบเนี่ยวันจันทร์ค่ะ
ครับ อา อืม คือประเด็นผมว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ ท่านรองว่าไหมครับ ที่ได้อ่านเรื่องของข้อความระหว่างทางลูกจ้างกับหัวหน้างาน
ใช่ค่ะ
เนาะครับ พอมาถึงเรื่องแบบนี้แล้วแบบมันละเอียดอ่อนมาก
ใช่ค่ะ
หลายคนก็เลยรับไม่ได้ว่า โอ้โฮ ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ อะไรประมาณนั้นนะครับ
คือคือต้องบอกว่าประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะการกตัญญูต่อบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นการที่เขาจะทำการสิ่งใดตัวหัวหน้างานมีอำนาจจะทำการหรือเปล่าคุณใช่นายจ้างหรือไม่
ครับ อา อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้และการการตอบทางแชท
ครับ อา
หรือการอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนบางทีสื่อไปในทางที่ผิดได้ตลอดเวลาถูกไหมคะ
ครับ
เวลาที่เราโพสต์เฟซบุ๊กต่างๆหรืออะไรก็ตามเราไม่ได้ใส่ความรู้สึกเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์ซึ่งหน้ามีการพูดคุยเนี่ยน้ำเสียงมันจะรู้ว่าอันนั้นคืออย่างไรเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นประเด็นที่ทางนายจ้างตัวจริงก็ควรจะต้องระวังแล้วว่าการที่คุณจะให้หัวหน้างานตอบโต้แชทหรือว่าคุณจะดำเนินการอะไรคุณก็ต้องดูสิ่งที่เป็นกรอบกฎหมายอันที่หนึ่งแล้วก็ในส่วนของที่เป็นข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างที่เป็นระเบียบปฏิบัติในการลาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อาๆ ครับ ครับ ครับ
ว่ามีการดำเนินการอย่างไรความฉุกเฉินหรือความเร่งด่วนคำว่าลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นนี่เป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะอ่าถ้าเราเป็นนายจ้างเองเราก็ต้องระวังในเรื่องเหล่านี้เพราะในสถานการณ์อย่างเงี้ยคิดว่าคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะรับได้ว่า
ครับ ใช่
เอ๊ะขนาดนี้ลาออกให้ออกเลยหรือประมาณนี้แต่ซึ่งซึ่งถามว่าเขาจะมีอำนาจในการที่จะให้ออกหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังบอกไม่ได้
อา อะฮะ ๆ ครับ
ค่ะ
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เหตุการณ์ความเป็นจริงทั้งสองฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้น รอวันจันทร์นะครับท่านรองครับ
ใช่ค่ะวันวันวันจันทร์เนี่ยน่าจะได้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ดีขึ้นเพราะว่าการที่กระทรวงแรงงานจะไปบอกว่าคนนู้นผิด
อ่า อืม
คนนี้ไม่ถูกต้องเป็นการใช้ดุลยพินิจจากอ่านสื่อเนี่ยมันคงทำไม่ได้
เข้าใจใช่
เรามีกรอบกฎหมายเพราะถ้าเราไม่ทำการเราก็จะโดนในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติการการใช้ดุลพินิจซึ่งไม่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ละเอียดเพื่อให้ความเป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่ายค่ะ
ครับ ครับ